ปาดอู้มิ่งญาติเลยวะโอ้โห พุ่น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  พุ่นน่ะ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 เออเออเออโอ้โอ้โอ้ เลียนหับป่า ตาไปใส่มาตาเศร้าเท่
พังหางดีFAMILY
สวัสดีค่ะมาแอบดูวัยรุ่นข้างบ้าน ดูสิเนี่ยนะ พี่บุญครอง เล็งละปิ้วโอ้โห นักแม่นนักแม่น ดูดูดู คึกแต่เศร้าเลยพุ่นอ่ะอยานะ โอ้โหดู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  โกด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 โอ้โห ปิ้ว อู้หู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  โอ้ ดูน้องมิ่ง เราดีกว่าเนาะ มิ่ง ย่านบ่นั่น อย่านะอย่าไปนะกลัวไหม อย่าโอ้ยกอดบักใหญ่เลยนะบัดนี้โอ้ โอ้ย อาลาเข้าบ้านเถอะลูกมิ่ง มิ่งเข้าบ้านเขาเถอะมิ่ง เล่งมาแล้วเล่งมาแล้ว
มาเร็ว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  เร็วพอแล้วมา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 
เอ้ย
นี่มามามา
เล่นจนว่าดินแกนดินแข็งเบิดหรอพูดน่ะพูดน่ะ มาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมปิ้ว ปู อู้ ค่ะขอบคุณค่ะ จ้าจ้า โอ้ นี่ อู้ โอ้ คักแท้นอ
มันถือเขา มาพี่ มานี่
คึกคึกคึก โอ้ พุ่นคักเลยพี่น้องเอ้ย อะไรกำลังมวนกำลังมั่นเลยแม่ น่ะ เออ อย่าไปสนใจ โอ้ มาอีกแล้ว ปาดโอ้ มิ่งญาติเลยวะโอ้โหปาด
นี่ไหม
โอ้คักอีหลีคักอีหลี
สังกะสีหัวพอดี
โอ้อันตราย
ระวังนะ ระวังนะมือข้อระวังนะ
มิ่งย่านหลายแลนเข้าหาแม่เลยว่ะ <laughs> นั่นเย้ อุ้ย แหงแต่มาอยู่ไก่ แหงแต่มาแค่ใส่
นั่นนั่น นั่น
เออ เบิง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 ติล่ะเบิงติล่ะ โอ้โห
มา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 
เมื่อกี้ผู้ใดอันห้องเสียงพ่อเลิ่นบ่ อู้พ่อเลิ่นห้องใส่เพิ่นก็เลยเศร้า โอ้ อันตราย อย่าเฮ็ดกันทอครับ ลูกพี่ใหญ่ อีกแล้วเด้อนั่นตั้งท่ามาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้ โอ้ ปาด เพื่อนบ้านกัน ไม่เอานะพี่บุญคองนะอุ้ย โอ้มาอีกแล้วอู้อันตราย ดูลูกชายเราโอ้ มิ่งครับเออ เออ อุ้ย จะสิว่าจังใดเนาะ ธรรมชาติเพิ่น พูดน่ะ โอ้ ไงง่องเลย
มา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  มามามา มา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 
น้องมิ่งกลัวพี่บุญคองอะ
มามามา เร็ว
เสียงเขาอันย้อนก้อนดินก้อนบักใหญ่เนาะขึ้น มาใส่หลังคาอ้าวเพิ่นแล่นหาแม่เพิ่นว่าซั่น
มามามา โอ้ โอ้
อาลาย่านพ่ออาลาย่านพี่บุญคองครับ
มาอยู่ของมา
เออ
จัดการ
โอ้ยอาลาแน่นี่
โอ้
เล่นน้ำกันพ่อเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน โอ้ เอาอีกแล้ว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 ตั้งท่าอีกแล้ว กำลังรวบรวมพละกำลังอยู่พุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
มีม่วน
โอ้โห
มีหมูใหญ่มีใหญ่นะบอก
โอ้ ฝุ่นตลบอบอวนเลยมาดูลูกชายเราต่อ
มาเร็ว นี่
โอ้โห ฝุ่นคักฝุ่นแน่เลย ไงง่องเลย โอ้
ผมตามเลย ผมตามเลย ขอบคุณพ่อ
ดูคุณตาไปสวนมานะคะนี่ พุ่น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  พุ่นน่ะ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 เออเออเออโอ้โอ้โอ้ เรียนหับตา ตาไปใส่มาตาเศร้าเท่
มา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 
ถอย
รับคุณตาเลยวะ
เอ้ยทั้งจอบทั้งอันเครื่องตัดหญ้าเอารถใส่ออกว่ะ ถอยถอยลูกถอย
ไป
ตาไปใส่มาตาเศร้าบ่เอาอาลาไปนำเลย โอ้หูความแท้เนาะ แลนหับตานี่พูดน่ะพูดน่ะอาลาไปนำอาลาไปนำ พอถึงบ้านแล
มียัง้ไงล่ะกินบ่
ว
มียังไงล่ะกินบ่อุ้ย
ปุ๋ยปุ๋ยลูกปุ๋ย ถอยถอย รถจะล่ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาที่พี่มาที่นี่
มาแล้วครับผม อุ้ยป้าหยาป้าหยา พื้นที่มิ่ง ใครผ่านมานี่ ต้องผ่านด่านมิ่งไปก่อนนะครับ ออกตรวจพื้นที่
มามามิ่ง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  มิ่ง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  มิ่งมิ่งมิ่ง
ผู้ใดเอิ้นลาเนาะ
เซอร์บ่แม่นสิรับหรอบ่
ยืนเซ่อๆบ่แม่นสิหลับละบ่บ่แม่นอยากนอนละบ่ หึ เป็นจังใด ถอยมิ่งถอย ทอห่อนบ่ล่ะนี่ ถอยลูกถอย ยี่ ยี่ <laughs> ว่าแม่นยืนหลับเห็นนิ่งเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย เป็นซึมซึมจักหน่อยอยากนอนล่ะคือ ไม่คึกแล้วอ่ะพูดอ่ะ คึกบ่นี่คึกบ่หาวบ่ อะไรหาวบ่นี่
ไปขึ้นเขียวไปขึ้นเขียวขึ้นเหลือง เบิ่งแน่เช็คเบิ่งแน่ลูกขึ้นเหลืองบ่ ว่าแล้วกูจะเบิ่งไปไหนลูกเบิ่งแน่แม่ งูยังพอติดนี่แม่
ขั้นดักขั้นดัก โอ้สะดุดก้อนหิน ก้อนดิน เออ คือแล่นแล้วแถเจ้าเอิ้นไหม
ยังไม่เข้ามา
ขากับเป๋พ่อขา โอ้ย บ่คือ สมุนไพรครับ สมุนไพรอีแม่กินอันนี้ละนี่น่ะเออ ปิ้ว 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 ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องมิ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้น้องมิ่งกับแม่หางดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ